โอเคนะครับ ดูตัวอย่างข้อต่อไปในข้อ 9 นะครับ เป็น O-NET ปี 51 โจทย์มาแบบนี้นะครับ ว่าทำการสอบถามนักเรียน 50 คน ไม่ชอบกีฬาและก็ไม่ฟังเพลงด้วย 32 คน ชอบเพลงแต่ไม่เล่นกีฬา 6 คน ชอบกีฬาแต่ไม่ฟังเพลง 1 คน คำถามคือชอบกีฬาและก็ฟังเพลงทั้งหมดกี่คน วิธีวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ก็คือมันมีทั้งหมดกี่ประเภทของเรื่องใช่ไหมครับ มันมีทั้งหมด 2 เรื่องคือกีฬาและเพลง ไอ้โจทย์แบบนี้ก็แทนด้วยวงกลมเวนออยเลอร์แค่ 2 วงเพียงพอ นะครับ เป็นกีฬาและเพลงนะครับ เป็นกีฬาและเพลงนะครับ นักเรียน 50 คนทั้งหมด step เดิมนะครับ ก็คือ NU เป็น 50 U เป็น 50 คนใช่ไหมครับ ไว้ตรงนี้ ข้อมูล 1 2 3 อันนี้ใส่อันไหนได้ก่อนนะครับ ไม่ชอบกีฬาไม่ฟังเพลง ชอบเพลงแต่ไม่กีฬา ชอบกีฬาแต่ไม่เพลง 1 คน อันนี้ใส่อันไหนง่ายสุดครับ ถ้าจำได้จากข้อเมื่อกี้ อันนี้อาจจะง่ายสุด คือไม่ชอบกีฬาและไม่ฟังเพลง มันอยู่ตรงไหนนะฮะ คืออยู่ข้าง นอก อยู่ข้างนอกใช่อยู่ข้างนอกวงพวกนี้ใช่ไหมฮะ อยู่ข้างนอกวงแต่ยังอยู่ใน U เพราะฉะนั้นใส่ตรงนี้เป็น 32 ไม่เกี่ยวกับในวงโอเคนะครับ ใช่ละ ชอบเพลงแต่ไม่กีฬา มันคือตรงไหนฮะ มันคือวงกลมด้านขวาใช่ไหมฮะ คือพื้นที่ด้านขวาคือชอบเพลงแต่ไม่ intersect กับกีฬา ตรงนี้ใส่ได้กี่คนฮะ ใส่ได้ 6 คน ชอบกีฬาแต่ไม่ฟังเพลงก็คือวงกลมด้านซ้ายก็คือกีฬาแต่ไม่ intersect กับเพลงก็เป็น 1 คน ตรงนี้ก็เป็น x หน่วย คำถามคือชอบกีฬาและเพลงก็คือ x ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีคิดคิดยังไงครับ พอใส่ได้หมดแล้วปุ๊บ พวกเราก็ต้องดูว่า เอ๊ะ ในวง 3 พื้นที่เนี่ย พื้นที่ที่ 1 พื้นที่ที่ 2 พื้นที่ที่ 3 เนี่ย มันก็คือจะต้องเท่ากับ 50 ลบ 32 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น 50 ลบ 32 ได้เท่าไหร่ครับ 18 เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน 3 พื้นที่ในวงที่เป็นกีฬา union กับเพลงเนี่ย มีให้เล่นแค่ 18 คน 18 มีอะไรบ้างครับ ก็มี 1 ที่อยู่ด้านซ้าย x ที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ อีก 6 คนที่อยู่ด้านขวาเป็น 18 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็น x เท่ากับ 18 ลบเท่าไหร่ครับ ลบ 7 คำตอบก็คือ x เท่ากับ 11 คน คนที่ชอบกีฬาและเพลงมีทั้งหมด 11 คนครับ โอเน็ตปี 51 นะ